หวัดดีตอนเช้าๆจ้าหวัดดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะจ้ะ โดนแล้วเนาะจ้ะที่ยายโสบ่ได้มานั่งสวัสดีคุยกับพี่กับน้องแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็8 โมงกว่าเนาะจ้ะอยู่สวีเดนเนาะ หลังจากยายโสที่ไปเที่ยวกลับมานะจ้ะไปเที่ยวกลับมา จากไทยได้2-3มื้อแล้วล่ะจ้ะพี่น้องแล้วก็เขาป่าเขาหยังเนาะ ยายโสก็เลยคิดฮอดพี่ฮอดน้องจ้ะก็เลยสิมาคุยกัน <laughs> มื้อนี้ยายโสเฮ็ดหยังกินอันก่อนจ้ะพี่น้องอยู่บ้านอยู่เรือนก็ต้องเฮ็ดแนวกินเนาะ มีหยังแน่จ้ะมาเบิ่งกันจ้ะยายโสว่าสิซุปบักเขือจ้ะพี่น้องต้มบักเขือไว้เนาะ ซุปบักเขือแล้วก็ปิ้งปลาทูแล้วก็อันนี่ล่ะจ้ะผักที่มีบักถั่วแปบด้วยจ้ะแล้วก็กะหล่ำลวกกะหล่ำหัวน้อยๆอันหมู่คนจีนเพิ่นปลูกแม่จ้ะพี่น้อง บาดที่นี่มันสิหนาวรัดน่ะนะ มันสิหนาวรัดมันเลยบ่เป็นหัวไปเลยนะโมโมก็เลยตัดให้เนาะยายโสก็เลยเอามาลวกจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คลุกกับสากจ้ะ มามาจ้ามากินนำกันบาดนี้ซุปบักเขือกินง่ายจ้ะพี่น้อง กินง่ายง่ายจ้ะ ปลาทูซุปใส่ตัวหนึ่งเนาะเหลือสองตัวจ้ะ อันตื่นขึ้นมาเนาะจ้ะพี่น้องอัน ตามหัวข้อนั่นแหละจ้ะตามหัวข้อคลิปเนาะ ตื่นขึ้นมายายโสบัดมาอ่านคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์คลิปเก่าๆจ้ะ แต่ว่าเพิ่นหัวแต่คอมเมนต์เนาะ เพิ่นว่า พูดไทยไม่เป็นเหรอน่าเบื่อว่าซั่นนี่เพิ่นว่า เพิ่นเขียนสั้นๆจ้ะ เพิ่นเขียนสั้นๆแต่ว่าก็ เพิ่นก็บ่แม่นแฟนคลับแท้ดอกเนาะเบิ่งทรงน่ะเพิ่นเบื่อแล้วเพิ่นก็คือสิไปแล้วล่ะจ้ะ เว้าไทยเป็นอยู่จ้ะพี่น้อง พูดไทยก็เป็นอยู่จ้ะคนไทยคักๆเนาะก็เว้าไทยเป็นนั่นล่ะ แต่ว่าเราเป็นคนอีสานเนาะจ้ะแล้วเราเป็นคนอีสานแล้วบัดนี้ แต่พ่อแต่แม่เราก็พาเว้าภาษาอีสานนั่นแหมจ้ะ ก็เว้าภาษาอีสานทุกมื้อทุกมื้อเราก็เอาตามที่เราถนัดเนาะจ้ะ ช่องเพิ่นเว้าไทยน่ะก็บ่อึดบ่อยากจ้ะพี่น้องคือเพิ่นเว้าไทยนั่นก็หลายอยู่ส่วนมากเขาเจ้าก็เว้าไทยเนาะ แฟนคลับยายโสน่ะก็คนไทยหลายคนอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็คอมเมนต์แบบที่ว่าดีเพิ่นก็ฟังยายโสรู้เรื่องอยู่จ้ะ เพิ่นบ่แม่นคนอีสานดอกเพิ่นเป็นคนไทยจ้ะแฟนคลับก็หลายคนอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องอยู่จ้ะ เพิ่นก็บ่พิมพ์หลายดอกแต่ว่าเพิ่นว่าน่าเบื่อเนาะ <laughs> ยายโสก็บ่ได้สั่งเพิ่นดอกจ้าบ่ได้โกรธเพิ่นดอกเนาะ เฮาเฮ็ดคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เนาะจากการใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ มันก็คนละคอนเทนต์คอนเทนต์แล้วมันก็ ชีวิต มาเป็นมาแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง แนวเว้าลาวเว้าภาษาอีสานทุกมื้อทุกมื้อเนี่ย คันเฮาสิ เวลาสิอัดคลิปนี่สิให้ยายโสเว้าไทยจังซี่มันก็หลงความแต่จ้ะหลงสนจ้ะ หลงสนบัดทีนี้ก็ สิแค่แลดออกมาลาวคือเก่าเนาะ เว้าไปเท่าใดมันเว้าลาวไปเรื่อยภาษาอีสานไปเรื่อยเด้ยายโสก็ได้เนาะ เป็น ไปสถานที่ต่างๆยายโสก็เว้าไทยอยู่จ้า แต่ว่าเฮ็ดคลิปช่องเจ้าของนี่ยายโสก็เอาตามถนัดที่ยายโสเป็นตัวเป็นตนของเจ้าของเนาะ เราบ่ต้องว่า อันนั้นดอกจ้าเอาเป็นตัวเป็นตนของเจ้าของโลดจ้า กินแจ่วกินซุปบักเขือกินซุปบักหน่อไม้ส้มกินซุปอันนั้นอันนี้กินข้าวกับแจ่วกับปลาแดกก็เฮ็ดให้พี่น้องเห็นโลดจ้ากินกับมาม่ากินมาม่าก็เฮ็ดให้เพิ่นเห็นโลด บ่ต้องมาสร้างภาพดอกนะจ้าพี่น้อง อันนี้เว้าเรื่องคอมเมนต์ <laughs> คอมเมนต์ที่เพิ่นว่า พูดไทยไม่เป็นเหรอน่าเบื่อไหมจ๊ะ สั้นๆแต่ว่ามีความหมายเนาะจ้ะพี่น้องสั้นๆแต่มีความหมายจ้ะ พี่น้องได้หยังกินง่ายเนาะจ้ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ ว่าสิเข้าป่าอยู่จ้ะ จักสิยามใดเนาะมื้อนี้ เข้าป่าเก็บเห็ดมาขายจ้ะได้หลายก็ขายได้หน่อยก็มากินเนาะ ยามเที่ยวเราก็เที่ยวเนาะจ้ะ ไปอยู่กับลูกกับหลานก็โอ้ยมีความสุขหลายพี่น้องเอ้ย อบอุ่น จะเห็นพี่เห็นน้องเนาะ จะเห็นพี่เห็นน้องโดนๆจักไปเที่ยหนึ่ง หลานก็ไห้นำจ้ะ มื้อมาเห็นย่า เห็นย่าขึ้นอันหันหลังมาให้ก็ไห้นำว่าซั่น ลูกชายว่า คิดฮอดอยู่จ้ะ คิดฮอดอยู่ ก็มันเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ มันก็หน้าที่การงานแล้วก็ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ฮอดวันเวลามันก็สิได้ไปอยู่นำกันเนาะจ้ะ มาอยู่ไกลกันจักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิว่าจั่งใดเนาะ ต่างคนก็ต่างทำมาหากินจ้ะ เห็ดยังเป็นราคาอยู่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เห็ดดำที่ยายโสไปเก็บนะเมื่อวานเนี่ย โลละ 80 โครนเนาะ โลละ 80 โครนก็ คัน 100 โครนก็ 100 โครนก็ 300 กว่าบาทเนาะ โลละ 80 โครนนี่ก็สิบ่ได้อยู่ที่ 200 กว่าเนาะจ้ะพี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำมันเก็บง่ายกว่ากันจ้ะ ลามมาเรื่องเห็ดแล้วเด้บัด <laughs> เว้าเรื่องคอมเมนต์แล้วลามมาเรื่องเห็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ยายโสบ่ถนัด บ่ถนัดด่าให้คนจ้ะพี่น้อง บ่ถนัดจ่ม บ่ถนัดนั่นจ้ะ เว้าเล่นเว้าหัวนะเว้าเป็น ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ที่ยังเข้ามาเบิ่งยายโสอยู่เนาะ ยายโสขออนุญาตกินข้าวก่อนจ้ะพี่น้อง จ้า ตอนนี้ยายโสก็กินข้าวอิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ สิเตรียมตัวแต่งตัวไปเก็บเห็ดจ้ะ เข้าป่าคือเก่าเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณยอดวิวที่ผู้ที่เข้ามาเบิ่ง แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ มีค่าหลายจ้ะ ถึงสิบ่หลายก็มีค่าหลายจ้ะสำหรับยายโสเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every